สวัสดีค่ะ พบกับแนวทางฮานอยนะคะ มีพิเศษปกติกับ วี ไอ พี สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับช่องตัวเลขพารวยชาแนลนะคะ เรามาดูแนวทางย้อนหลังกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าวันที่สิบสามเนาะ เรามาดูย้อนหลังของวันที่สิบสองกันก่อนนะคะ เด่นรูดสองช่องมีเจ็ด แปด สี่ ห้านะคะจับวินได้ที่แปดห้ารอบปกติไปหนึ่งรอบนะคะ ส่วนรูดนั้นมา ปกติหนึ่งห้ากับแปดห้า มา วันนี้รูดมาหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เลขวินได้ด้วยเนาะ สำหรับชุดเน้นชุดกันนะคะ เลขชุดของเรา เข้าที่ศูนย์สามรอบพิเศษไปหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็มา เอ่อรอบ วี ไอ พี เบิ้ลเนาะ เมื่อวานแอดมินเตือนเบิ้ลมาเบิ้ลทั้งสองฮานอยนะคะ พิเศษกับ วี ไอ พี มาสามสาม แล้วก็สามศูนย์รอบ V ด้วยนะคะ ก็ยินดีกับท่านที่ตามเลขเบิ้ล แล้วก็ แนวทางที่แอดมินทำมาให้นะคะ ก็อย่าลืมแบ่งเงินของท่านไปทำบุญกันด้วยนะคะ ท่านใดทำบุญแล้วแอดมินก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ถ้าท่านใดอยากแบ่งปันน้ำใจให้ขนมเด็กๆที่บ้านแอดมินก็เลขบัญชีหน้าจอเลยจ้า เรามาดูแนวทางของวันที่สิบสามกันต่อเลยนะคะ แนวทางวันที่สิบสามวันนี้เด่นรูดนะคะ หนึ่งศูนย์กับศูนย์เก้า จับวิน หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า กับหัวด้วยนะคะ ท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมแนวทางอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ เรามาดูเลขชุด เลขชุดชุดเน้นของเรา ชุดเน้น เอ่อ ท่านใดที่เข้ามารับชมอย่าลืม รอรับฟังชุดเน้นนะคะ แอดมินมี ชุดเน้นให้ด้วยแต่ เมื่อวานนี้มาชุดกันนะคะ ไม่ได้มาชุดเน้นเนาะ ศูนย์สามกับสามศูนย์นะคะ แล้วก็สามสามรอบ V นะคะ เลขชุดจะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า นะคะ เลขเด่นวันนี้เด่นเจ็ดกับหกเนาะ สำหรับชุดเน้นนะคะ ชุดเน้น เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะคะ เลขเด่นชุดเน้นวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางฮานอยนะคะ สวัสดีค่ะ